สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาดูเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้งสามเหรียญนะครับ เหรียญแรกนี่เป็นเหรียญบาทเก่านะครับ เหรียญ1 บาทเก่า เก่ามากนะครับ เป็นเหรียญใหญ่1 บาทใหญ่นะครับ ดูด้านหลังเหรียญนะครับ นี่แหละครับ 1 บาท 2505 นะครับ ถ้าจะดูจบคลิปก็ไปดูในเพจลุงหฤษฎ์คนไม่หล่อนะครับ เหรียญที่สองนี่มาดูด้านหลังเหรียญกับพ.ศ. 2125 นะครับ 2505 นี่มันจะบาท 1 บาทใหญ่กว่านะครับ นี่ก็เหรียญปัจจุบัน เหรียญเล็กมากนะครับ เหรียญปัจจุบัน นี่นะครับ ทั้งสามเหรียญพาให้ดูให้ชมนะครับ พี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูคลิปนะครับ 1 บาทปัจจุบัน 1 บาท เหรียญ 1 บาทปัจจุบันนี่เหรียญเล็กมากนะครับ ดูทั้งสามเหรียญนะครับ 1 บาทใหญ่ รัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้งสามเหรียญ เป็นเหรียญเก่า 2505 นะครับ มาดูด้านหน้าเหรียญ นี่นะครับ เหรียญที่สองนี่ 2525 เป็นเหรียญรองลงมานะครับ เหรียญที่สามนี่เหรียญเล็กมาก เหรียญใช้ปัจจุบันนะครับ เป็นเหรียญ 1 บาท ทั้งสามเหรียญนะครับ พี่น้อง นำมาให้ดูให้ชมกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูคลิปของลุงหฤษฎ์คนไม่หล่อนะครับ พี่น้อง ครับ อายุ วรรณะ สุขะ พละนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน เข้ามาดูเข้ามาชม